มาครับเพื่อนๆ สวัสดียามดึกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสามฝ่า นะครับ ประมาณ วัน วันที่เก้านะครับ วันที่เก้าวันอาทิตย์ ตีสามยี่สิบเก้านะครับ วันที่เก้า เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เวลาประมาณตีสามกว่าตีสามครึ่ง นะครับ เอ่อ อาจจะเห็นมูดโทนที่มันเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการเก็บของ ที่จะย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้ว ก็รายละเอียดการเก็บ มันค่อนข้างเยอะ จริงๆผมถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่ตอนเช้าเลย ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง ก็จะบอกบอกรายละเอียดของบ้านต่างๆ บอกจุดบอกมุม บอกความทรงจำต่างๆ ที่ ที่ผมได้บอกได้ได้ได้บอกไป ก็จะมีแบบหลายจุดมากๆนะครับ ตั้งแต่ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกห้องหนึ่งที่อยู่ข้างบน แล้วก็ห้องกลางบ้าน แล้วก็ห้องครัว แต่ว่ารายละเอียด แต่ละรายละเอียดแต่ละดีเทลมันค่อนข้างเยอะครับ แต่พอเอาเข้าจริงวันนี้ได้มีการเก็บของด้วยกันหลายๆอย่างของค่อนข้างเยอะ จน เราก็รู้สึกว่าของบางอย่างมันก็เป็นความทรงจำให้เราได้ที่ว่า เออเราไม่เคยเอามันออกมาใช้ออกมาทำหรือออกมาทำอะไรเลย ของบางอย่างมันก็เตือนสติเราได้เหมือนกันครับ อย่างเช่นผมไปเจอ เอ่อป้ายทะเบียนเอ่อเป็น กล่องจดหมายนะครับ ก็เป็น ที่เขาตั้งใจทำนะครับ ก็ไม่เคยเอามาติดหน้าบ้านเลยนะครับ จนวันนี้ก็ต้องเก็บไปครั้งหนึ่ง จริงๆผม แทบจะแบบเบลอมากๆนะครับ ในการพูดวันนี้ เบลอแบบจริงๆก็เบลอทุกวันนะครับ ในช่วงนี้ด้วย แต่ก่อนก็จะเห็นโต๊ะคอมเห็นอะไรตั้งก็ผมก็เก็บคอมเก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอเอาเข้าจริง โอ้รายละเอียดมันเยอะนะครับ ที่ที่จะเก็บนู่นเก็บนี่รายละเอียดมันแบบเยอะมาก ของแต่ละอย่างทิ้งได้ก็ต้องทิ้ง นะครับ ที่อัดวันนี้สาเหตุก็คือว่าผมจะอยู่ที่นี่เป็นคืนสุดท้ายจริงๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเปิดคลิปก็จะเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับ เป็นอีกที่ที่หนึ่ง ซึ่ง จริงๆแล้วผมก็ไปต่อไม่ได้นะครับ กับการที่ต้องต้องจ่ายต้องทำนู่นทำนี่ แต่ผมบอกกับเพื่อนๆว่า อืม ผมไม่ได้สำเร็จแล้วมาบอกเพื่อนๆ แล้วผมก็ไม่รู้ตัวว่าผมจะสำเร็จหรือเปล่า นะครับ ผมอาจจะไม่ได้สำเร็จด้วยซ้ำ หรืออาจจะสำเร็จด้วย แต่ผมเชื่อว่าผมต้องสำเร็จ แล้ว ผมก็แค่ อยากจะโฟกัสไปในจุดที่เพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นใคร เพศอะไร อยู่ที่ไหน ทำอะไร สถานะอะไร เพื่อนๆเริ่มต้นไปกับผมได้ แล้วผมกำลังทำให้เพื่อนๆเห็นจริงๆ ผมย้ำอีกทีนะครับว่า นี่คือความเป็นจริงนะครับ ไม่ใช่คอนเทนต์ นี่คือความเป็นจริงครับ ไม่ใช่คอนเทนต์ ก็เตียงนี้ก็นอนกัน ผมก็นอนเป็นคืนสุดท้ายแล้ว ครับ อยู่กันที่นี่ก็ ตั้งแต่ พาพระมาเขาเรียกทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ปาร์ตี้กันนะครับ หลายช่วงหลายเหตุการณ์เยอะแยะมากมายครับ ดีเทลมันเยอะมาก บางทีก็นอนเช้ากันนะครับ เพื่อนมาบ้านก็ปาร์ตี้กันคุยแลกเปลี่ยนอะไรกันหลายๆอย่าง ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่จัดงานวันเกิด หลายคนอยู่นะครับ มีทั้งคนที่ คบกันอยู่แล้วก็คนที่เลิกคบกันไปนะครับ ด้วยเหตุ เหตุผลบางประการ อืม ผมก็พูดอะไรไม่ออกครับเพื่อนๆ ที่คิดว่าเออตัวเองจะมาอยู่ในจุดนี้ แต่ในขณะเดียวกันในวันที่ผมได้ทุกอย่างมา ผมก็ไม่ได้กลับที่จะเอ่อไม่ได้กลับไม่ได้ ไม่ได้ที่จะแบบ ขอบคุณกับมัน หรือรู้ซึ้งถึงความมีค่าของมัน จนวันที่ผมเสียไป ก็เป็นคำพูดยอดฮิตเลยที่รู้สึกว่าเออเสีย คือรู้ค่าในวันที่สายไป ผมก็เก็บฟุตเทจเก็บอะไรที่นี่เยอะ ก่อนที่ผมจะออกจากบ้านเนี้ย ผมก็เดินดูนะ เดินดูทุกรายละเอียดของบ้านเลยว่าเออเคยอยู่ตรงเคยทำอะไรกันนู่นนี่นั่น รายละเอียดดีเทลต่างๆ ผมก็ดูหมดเลยครับ มันก็ทำใจยากครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมต้องเดินหน้าต่อครับ ผมมีแค่ความหวังและกำลังใจที่ ที่จะนำพาขาผม ไปทำในสิ่งต่างๆ คลิปนี้ก็เหมือนมาเปิดใจคุยกันกับคนดู แล้วก็มาแชร์มาอะไรพวกเนี้ย ชีวิตผมไม่รู้ว่าจะ ไปลงเอยในในจุดจุดไหน แต่ว่า ผมคิดว่าปีหน้าผมมีโปรเจกต์ทำค่อนข้างเยอะ ผมมีโปรเจกต์ทำค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ตอนนี้ ด้วยความที่ว่าผมอะ ออกจากบ้านหลังนี้แล้วมันมี deadline เพราะว่าเขาก็แบกที่จะแบบแบกค่าใช้จ่ายไม่ไหว แล้วบ้านหลังเนี้ย มันก็ต้องหาคนมาเช่า นะครับ ก็อยากจะได้คนที่มาเช่าแบบที่ดีๆ หรืออาจจะเป็นคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ได้ นะครับ ผมก็แค่อยากจะบอกว่าที่นี่มันเป็นความทรงทรงจำของผมจริงๆ แล้วก็เป็นบ้านที่ดีเลย นะครับ ห้องครัว ดีเลย ทุกอย่างดีเลย แล้วก็ผมก็ดูแลบ้านนี้มาดีแบบมากๆ ผมดูแลแบบบ้านนี้แบบดีมากๆแบบฝุ่นแทบจะเช็ด ทุกอย่าง นะครับดีมากๆดูแลรักแบบเหมือนลูกคนหนึ่งเลยตั้งแต่มาอยู่ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเหตุการณ์อะไรมาเยอะแยะมากมายครับ เยอะมาก ผมก็เดินดูตอนเช้าผมก็เดินดูรายละเอียดนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็เมื่อกี้ผมก็เดินดูรายละเอียดนะครับว่าเออคืนสุดท้ายละเหลือเวลาอีก เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงละที่ผมต้องไปจากที่นี่อืม มันก็ยากจริงๆแต่เพื่อนๆจะเจอผมแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะเปิดคลิปอีกที่หนึ่งแล้วก็อีกประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนเพื่อนๆก็จะเจอผมเปิดคลิปอีกที่หนึ่งแต่ว่า ผมจะอัปเดตให้ดูนะครับว่าว่าผมอยู่ที่ไหนทำอะไรแล้วก็อะไรอะไรยังไงอยู่ นะครับอืม เออผมติดนิดนึงครับย้อนกลับมาที่ผมจะพูดผมไม่ได้มีเงิน มาจำห้องอ่ะเพื่อนๆไม่ได้มีเงินมาจำห้องเลยแล้วก็แน่นอนละครับผมแทบจะ ไม่รู้จะไปอยู่ไหนแล้วก็กลับ กลับบ้านกลับบ้านที่เป็นบ้านผมจริงๆมัน มันก็กลับยากนะครับโดยปัญหาส่วนตัวที่ที่ผมมีซึ่งผมไม่ได้อคติแล้วก็ทิฐิหรืออะไรนะแต่ว่า ผมกลับไปอยู่ที่นั่นที่บ้านแม่มันค่อนข้างยากจริงๆครับ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแม่นะไม่ได้ทะเลาะอะไรกับแม่นะครับแต่ว่า เออมันมันมีเหตุผลแบบเส้นบางๆบางอย่างที่ที่มันเป็นเส้นที่สำคัญด้วยครับที่ ผมไม่สามารถณตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะกลับไปตรงนั้นได้ ผมไม่สามารถที่จะกลับไปตรงนั้นได้ กลายเป็นว่าแทบจะตอนนี้คือไร้บ้านเลยแล้วก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหน นะครับโทร ไปหาเพื่อนนะครับว่าจะไปขออยู่ด้วยก็บางคนก็ ผมไม่โกรธใครเลยนะที่ที่เขาจะไม่สะดวกให้อยู่เพราะว่าบางคนเขาก็มีครอบครัวแล้วก็มีแฟนนะครับ แล้วก็เลือกที่จะคิดว่าที่จะช่วยเหลือเราได้นะครับ ก็ ก็มารู้บางทีก็เพิ่งมารู้ว่าเออเขาเขามีแฟนเขาอยู่กับแฟนนู่นนี่นั่น บางคนก็ไม่ได้มีแฟนแต่ว่าชอบอยู่ส่วนตัวผมบอกเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่โกรธไม่ว่าไม่อะไรเลยมันเป็นปัญหาของเราไม่ใช่ปัญหาของของของเพื่อน ผมไม่โกรธไม่ว่าไม่อะไรเลยครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาของเราจริงๆเราจะไป ไปโมโหเขาไม่ได้ว่าเออทำไมไม่ช่วยในวันที่เราลำบากสุดๆเลยไม่ได้ครับผมไม่ใช่คนแบบนั้น แต่ว่า ก็ผมก็ได้เพื่อนคนหนึ่งนะครับเป็นน้องคนหนึ่งที่ ที่บอกว่าเออเดี๋ยวพี่ไปอยู่ด้วยนะครับ น้อง ฟังปุ๊บไม่ได้ถามรายละเอียดไม่ได้ถามเหตุและผลไม่ได้ถามอะไรเลยมาเลยมาเลยพี่มาเลย พี่เก็บของมาเลยพี่เก็บมาเยอะๆเลยพี่ พี่มาก่อนนะครับ ก็บอกน้องว่าเออมีอะไร เดี๋ยวพี่ช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะก็อยู่เป็นบ้านอย่างเงี้ยแหละครับ โชคดีมากๆนะครับที่ผม พี่ผมยังมี connection ยังมีอะไรอยู่ยังมีเพื่อนยังมีอะไรอยู่ ก็ น้องบอกว่าไม่เป็นไรพี่พี่อยู่ไป ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนก็ได้เรื่องนั้นค่อยว่ากันทีหลัง อะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ จริงๆแล้วเหตุการณ์เนี้ยผมไม่ก็ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วนะถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิป ของผมที่ที่โพสต์คลิปว่าทำไมเราต้องมีเพื่อนอะ อันเนี้ยมันได้ใช้จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคอนเทนต์หรืออะไรเลยผมได้ใช้จริงๆเนี่ยแหละครับเพื่อนสำคัญนะครับเพื่อนสำคัญนะ สำคัญจริงๆและตอนนี้ก็สำคัญ ที่ผมจะต้องไปขออาศัยไปขอพึ่ง ใบบุญเขาอยู่ ที่จะต้องเก็บของไปอยู่กับเขา สักไม่นานครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งซึ่ง เดี๋ยวผมก็ต้องหาห้องเช่าอีกที่หนึ่งนะครับ แต่พอหลังจากผมหาห้องเช่าพวกนั้น แล้วทุกอย่างเข้าที่เข้าทางลงล็อกหรืออะไรแล้ว ผมก็จะเริ่มดำเนินการธุรกิจ บางอย่างนะครับที่ผมได้ลงทุนกับเพื่อนไว้ นะครับผมบอกกับเพื่อนๆที่จะลงทุนด้วยผมบอกว่าเออกูกูไร้บ้านแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำกันอยู่ธุรกิจที่เราจะดำเนินการอยู่ไม่สูญเปล่านะมึงเรายังทำต่อ นะครับเราจะต้องเรายังทำต่อ ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดพวกเราได้ ต่อให้ ต่อให้เราจะไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อะไรแต่ความตั้งใจของเรามันสูง เหนือว่าสิ่งอื่นใดเราต้องทำได้ นะครับแผนคร่าวๆประมาณนั้นแล้วก็เป็น ผมก็ไม่รู้ว่าปีหน้ามันจะ เอ่อ มันจะเป็นยังไงบ้างครับไม่รู้เลยว่าปีหน้ามันจะ มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับผมบ้างในชีวิต แต่ว่า คิดไว้ว่าถ้าย้อนกลับมาดูพวกคลิปพวกนี้ผมก็คงจะขอบคุณตัวเองมากๆที่ที่ที่สู้ มามากจริงๆนะครับ มันมันอาจจะต้อง มันเหนื่อยอยู่แล้วครับมันอาจจะต้องเหนื่อยขึ้นแต่ว่า ผมก็อยากได้ผลลัพธ์ที่มันมากกว่าคนอื่น มันมันมันต้องเหนื่อยกว่าคนที่เขากำลังสู้แบบนี้ด้วยแล้วก็ต้องเหนื่อยมากๆเพราะว่า มันก็ต้องไปลงปักหลักฐานหรือเริ่มต้นอะไรอะไรใหม่หลายๆอย่างแต่ผมก็ยังพอดีที่ว่าพอมีทรัพย์สิน พอมีคอมมีแท็บเล็ตมีนู่นมีนี่มีนั่น ที่พอที่จะต่อยอดทำอะไรได้บ้าง ผมก็ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ซะทีเดียวแต่ก็ผมก็ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคลิปของผมอะ ที่ผมได้โพสต์ลงไปอะ จะสังเกตไหมว่าผมพูดด้วยความมีประโยชน์และเหตุผลจริงๆ เช่น ไม่มีเงินก็ทำธุรกิจได้ ใช่ครับผมลงทุนกับความรู้ นะครับพอวันหนึ่งที่เรามีตังค์จริงอะ เราก็ลงทุนในเราก็ลงทุนเอาเงิน ไปลงทุนในในธุรกิจนั้น อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมเลยบอกไงว่าผมไม่ได้พูดแบบเอาเท่เอาดีนะ แต่ว่ามันก็คือความเป็นจริง แล้วผมได้เรียนรู้จากบทเรียนพวกนี้จริงๆ อย่างเรื่องเพื่อน วันนี้ผมก็ไม่คิดว่าผมจะต้องมาได้ใช้เรื่องเพื่อนจริงๆ ว่าต้องไปขออยู่อาศัยเขา เพราะฉะนั้นแล้ว ผมขอเวลาแบบหลายๆเรื่อง ที่จะทำ แล้วก็ อาจจะไม่ได้เป็นคำพูดที่มันสละสลวย มากมาย แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆเห็น เมสเสจ ที่ผม สื่อสาร ไปในคลิปก่อนๆจริงๆ เพื่อนๆจะเห็นว่า ว่ามันมีประโยชน์จริงๆ มันคือความเป็นจริง มันคือกฎของโลกนี้จริงๆ ที่ ที่มันเป็นอยู่ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ในวันที่ผมต้องย้ายออก ซึ่ง ผมไม่พร้อมเลย แล้ว มันค่าใช้จ่ายบางอย่างมันต้องจ่ายอยู่ ซึ่งมันก็จะหมดไปใน เร็วๆนี้กับก้อนใหญ่ ก็กลายเป็นว่า ผมต้องเอาเงินก้อนใหญ่นั้นไปจ่าย ก็กลายเป็นว่าผมไม่ได้มีเงินค่ามาจำห้อง เลย แต่ผมสัญญานะกับเพื่อนๆ ผมจะเอาทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แล้วมากกว่าเดิม ผม มันต้องดิ้นให้สุด มันต้องดิ้นแบบ ดิ้นแบบให้สุดอะ ผมอาจจะพูดแบบงงไปงงมานะครับ ผมคิดเยอะจริงๆครับ กับหลายอย่าง มันไม่ใช่แค่ว่า เราย้ายออกจากบ้านนี้ เช่นเป็นจุด A แล้วไปจุด B เพื่อนๆรู้นะครับ มันไม่ได้ง่ายแบบนั้น มันมีความทรงจำ มันมีเรื่องของความรู้สึก ไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันยากเลยที่จะก้าวผ่านมัน <laughs> ยาก ยากมากที่จะก้าวผ่านมันไป แต่ว่า ผมหยุดไม่ได้ที่ผมจะไม่เดินต่อไป ในขณะที่ผมมีโปรเจกต์มากมายที่ต้องทำ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือผมยอมรับเลยนะ ผมอะ ดูแลร้านหนึ่งอยู่ ไม่เอาตังค์เลย เป็นร้านหนึ่งที่เขาขายแบบออฟไลน์ อืม แล้วมันก็เป็นเพื่อนเก่าผม แล้วเขาก็บอกว่าเออชีวิตเขาแย่ นู่นนี่นั่น ก็ได้ผ่านการคุยกัน ผมก็เลยบอกว่า งั้น ไอ้ของที่ทำอ่ะ ที่มันอยู่ในออฟไลน์อ่ะ เอาขึ้นออนไลน์หมดเลย เพราะว่าถ้าออฟไลน์มันก็จะขายได้แต่ในพื้นที่นั้น แต่ถ้าขึ้นออนไลน์คือคุณขายได้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ผมก็สอนเขาตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะ ตั้งแต่เปิด ไอ ดี รหัสเลยอะ จน ให้เขาไปเรียนรู้มา แล้วก็มารายงานผล เรียนได้ ได้รู้อะไรบ้าง แล้วก็จดคำถามไว้ว่าเออสงสัยอะไรตรงไหน ซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งหรอก แต่ว่า เขามีของที่จะทำอยู่แล้ว แล้วเขาก็ เขาก็ มันก็เลยพร้อมที่จะขึ้นออนไลน์ แต่สำหรับผมมันต้องใช้เงินทุนในการทำนู่นนี่นั่น แล้วมัน ไม่มันมันที่จะลองผิดลองถูกได้ไม่เยอะครับ ด้วยเงินทุนที่มันมีจำกัด ส่วนตัว ของเพื่อนผมเนี่ยเขาลองผิดลองถูกมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว จนเขาขายออฟไลน์ได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างแย่กับยอดขายหรืออะไรต่างๆผมก็เลยเสนอไปว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยนะครับ ช่วยทุกอย่าง อืมช่วยแบบเปิดร้านออนไลน์ให้ในทุกแพลตฟอร์มนู่นนี่นั่นซึ่งเขาไม่ได้มีความรู้เลยนะ ไม่มีความรู้เลย ก็หนักหนักกว่าคนทั่วไปอยู่ที่พอจะมีความรู้บ้างแต่ว่าเขาไม่ได้มีความรู้เลย ก็ไม่เป็นไรครับผมรับปากว่าจะช่วยเขาก็ตอนนี้ก็ยังช่วยอยู่ อืม ผม จะบอกว่ายังไงดีจะบอกว่า ในวันที่ ผมก็แทบ ไม่รู้จะอยู่ไหน <laughs> ด้วยซ้ำใช้คำว่าคนไร้บ้านเลยก็ได้ผมชอบคำนี้นะคนไร้บ้าน ในวันที่ผมก็ต้องมีความหวังให้กับใครหลายๆคนผมก็ยังต้องทำหน้าที่เพื่อนที่ดีแล้วก็ ดูแลร้านต่อไปหรือทำอะไรต่อไป แล้วก็ผมก็โทรไปบอกเพื่อนผมทุกคนว่าเออ ว่า เออกูไร้บ้านแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้จะยังยังไม่รู้จะไปอยู่ไหนเลยแต่ว่ามึงมั่นใจนะว่า ในสิ่งที่เราจะทำอ่ะมันต้อง ดำเนินต่อไปมันต้องเดินดำแบบดำเนินต่อไปแล้วไม่มันไม่มีอะไรยุ่งมาอยู่กูได้ ไอ้โปรเจกต์ที่จะทำกันน่ะ กูทำต่อ กูทำต่อกูเดินหน้าต่อ มันต้องสู้ครับเพื่อนๆมันต้องสู้จริงๆผมไม่ได้พูดเอาเท่นะ <coughs> ผมไม่ได้พูดแบบเอาเท่เอาแบบดีเอาดีเข้าตัวเอาอะไรเข้าตัวนะ แต่แบบ เออ แต่ผมก็สู้จริงๆอ่ะเพื่อนๆก็เห็น ผมก็สู้จริงๆไม่ใช่แบบ ผมว่าคำนี้มัน มันคำเดียวเลยจริงๆ อย่าท้อ ผมก็ไม่ท้อนะครับก็เห็นอยู่จริงๆเลย รอบๆตัวผม อืม ไว้ผมอัปเดตให้เพื่อนๆฟังแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่ทิ้งไม่หาย จากช่องนี้ไปแน่นอน ไม่ทิ้งไม่หายไปแน่นอนครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็น แล้วก็อาจจะในหนึ่งปีนะครับ ในหนึ่งปีข้างหน้าว่าจะอัดคลิปอยู่แบบนี้ เพื่ออะไรต่างๆต่างๆแล้วก็ อาจจะมีคลิปที่ผมอาจจะไปพักผ่อนบ้างหรือไปเที่ยวบ้าง ผมอาจจะอัดคลิป ถ่ายกับบรรยากาศอะไรแล้วก็ไม่ได้ได้พูดคุยได้อะไรกับเพื่อนๆหน่อย ประมาณนั้นนะครับอืม ยังไง ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ คนที่ กำลังมีชีวิตที่แบบผม ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่า คุณสู้อยู่เหมือนผมหรือเปล่า แต่วันนี้ผมสู้อยู่ เราสู้เป็นเพื่อนกันครับ เพื่อนๆอาจจะคิดไม่ออกว่า ต้องสู้แบบไหนอะไรแบบไหน ผมเลยบอกไงว่าบางอย่างเราไม่ต้องใช้แรงอย่างเดียวก็ได้ เพื่อนๆลงทุนกับความรู้ความคิดเยอะ ลองหาทางดู ไม่มีตังค์ใช่ครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มีตังค์ ผมก็แค่มีทรัพย์สินอะไรนิดหน่อย จากที่ผมเก็บมานี่แหละ จากที่ผมทำงานแล้วก็เก็บมา พอวันหนึ่งมันได้ใช้จริงๆครับ พวกเนี้ย แล้วถ้าเพื่อนๆไม่มีตังค์ ผมว่าอินเทอร์เน็ตมันก็หาข้อมูลได้เยอะมากว่า ผมก็ไม่ได้จะชี้เป้าให้เพื่อนๆทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เพราะว่าผมคิดว่าคนความถนัดของคนเรามันมันไม่ได้เหมือนกันอะ ถ้าเพื่อนๆเปิดดูในอินเทอร์เน็ตมันมันมีแบบ เยอะมากๆในการหารายได้ แต่ผมก็ยอมรับนะว่าหลายๆรายได้มันก็ไม่ได้เหมาะกับผม เช่น เอารูปภาพไปไปขาย เขียนนิยายขาย คือไม่ได้เหมาะกับผมเลย ไม่ได้เหมาะ กับผมเลย แต่ถามว่ามันทำตังค์ได้ไหมได้ ได้เยอะด้วยสำหรับใครบางคน ผมเห็นได้เป็นเป็นหมื่นเป็นแสนก็มี กับการเอารูปไปขาย กับการขายนิยาย ก็มี แต่ถามว่าผมรู้รายได้ ผมรู้วิธีที่ทำรู้ครับ รู้หมดเลยครับ แต่ผมไม่ได้ถนัดอะ ผมถนัดแบบอื่นมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้ว ผมเลยไม่อยากจะชี้เป้าว่า ว่าควรทำอะไร แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมทำได้คือ การให้แนวคิด แนวคิด ปกติเพื่อนๆอาจจะเห็นแปลกตาว่าเออมัน สำเร็จแล้วค่อยมาให้แนวคิด ผมก็ไม่รู้ว่ากระบวนการที่ที่คนคนหนึ่งสำเร็จอะ มันจะมีองค์ประกอบหรือ มันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง คือเวลาที่เราสำเร็จแล้วเราก็พูดได้ได้ได้ทุกอย่างแหละ คำคมมันก็มีเยอะแหละ มันก็ดีครับ แต่ผมก็เลยลองทำ กลับกันดูว่า แล้วถ้าผมกำลังทำอยู่ยังไม่สำเร็จล่ะ แล้วผมให้เพื่อนๆสู้ไปปลุกไฟในตัวเพื่อนๆสู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน ทำ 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 มันจะเป็นยังไง มันก็เลยเกิดช่องนี้ขึ้นมา มันก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมา อย่างน้อยมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้ว่าเออ ทำอยู่ ทำอยู่ ถ้าเพื่อนๆยอมรับกับความ ในฐานะตอนนี้ในสิ่งที่เพื่อนๆเป็น ถ้าเพื่อนๆพอใจแล้ว โอเค ผมยินดีด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่พอใจ ในวันหนึ่งที่พ่อแม่ก็แก่ไปเรื่อยๆ ในวันหนึ่งที่อย่าว่าแต่พ่อแม่แก่ไปเรื่อยเลย เพื่อนๆก็ต้องแก่ไปเรื่อยๆ คำถามคือว่าเอาแล้วเพื่อนๆจะทำอะไรกิน มีแผนรองรับยังไงบ้าง แล้วถ้า สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆไม่ได้คิดถึง หรือแม้กระทั่งตัวผมคิดไม่ได้ไม่เคยคิดถึงมันเลย เรื่องสุขภาพ แล้วถ้าวันนั้นเราสุขภาพไม่ดีล่ะ เราจะทำไง ไปทำงานได้ไหม มีตังค์ไหม มีอะไรไหม นั่นแหละคือสิ่งที่ผม ต้องสู้อยู่ในทุกวันนี้ เพราะผมกลัวเหลือเกินว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น เพราะในวันที่ผมแก่ตัวไปมากกว่านี้ ผม ก็คงไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะสู้ แล้วถามว่ามันเกี่ยวกับอายุไหม มันก็ไม่เกี่ยว แต่หมายถึงว่า อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพที่ทำให้ผมสู้กับยาก สู้ยาก อืม เพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะมีหลายๆคืนที่ผมอัดคลิปอยู่นี่ อืม ก็วันนี้ได้ย้ายจริงๆ ย้ายจริงๆสักทีอย่างที่ผมบอกกับเพื่อนๆ บอกกับเพื่อนๆเลยว่า อืม ว่าผมจำเป็นต้องย้ายออกจากที่นี่ แล้วก็ขอบคุณคน รอบตัวผมมากๆที่ที่คอยช่วยเหลือผมมาตลอดจริงๆ แล้วผมคิดว่า ทุกๆการ ทุกเรียกว่าทุกๆการตัดสินใจอะ ถูกหรือผิดไม่รู้ มันไม่มีใครมารองรับ ได้ว่ามันจะถูกหรือผิด จนกว่าอะไร จนกว่าเราจะเห็นผลลัพธ์ของมัน แล้วมันก็แค่นั้นยังไม่พอ ผลลัพธ์ของมันคือเราพอใจหรือเปล่า ถ้าเราไม่พอใจเราก็ ต้องทำมันต่อไป จนกว่าในวันหนึ่งที่เราพอใจ ผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนแบบมีความอยากความได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเออ เพื่อนๆมีชีวิตตอนแก่ที่มันสบายได้ มีเงินที่รักษาสุขภาพได้ ดูแลพ่อแม่ได้ โอเคเลย แต่ผมยังไม่ได้มีในจุดจุดนั้น วันนี้ผมเลยต้อง ต้องสู้ ย้อนกลับมาเรื่องบ้าน มันก็น่าใจหายเหมือนกัน นะครับ ผมก็พูดไปก็ดูรอบๆบ้าน ดูรอบๆบ้านไป ความทรงจำทุกอย่างมันเยอะมาก ในวันแรกที่เรามาอยู่ด้วยกัน ที่มีบ้านหลังนี้ด้วยกัน ติดแอร์ ติดตรงไหน ที่วางรีโมท ติดตรงไหน มัน มัน เอ่อ มัน อืม มันพูดไม่ออกครับ มัน มัน มันพูดไม่ออกจริงๆ จริงๆเลยอ่ะ เออ เขาเก่งมากครับเขาเก่งมากเขาเก่งมากจริงที่ ที่ทำโอกาสหลายๆอย่างได้ โอกาสมีอยู่รอบตัวอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่าซึ่งผมไม่เคยมองเห็นเลย เพราะว่าผมไม่ได้มีความรู้อะไรเลย โอเคครับเพื่อนๆไว้ วันนี้เท่านี้นะครับพรุ่งนี้เจอกัน ในอีกสถานที่หนึ่ง นะครับ เอาวันนี้ เป็นกำลังใจให้เพื่อนเช่นเคย แล้วก็ยืนยันว่า ชีวิต จริง สิ่งที่เพื่อนๆเห็นคือชีวิตจริงไม่ใช่คอนเทนต์ ถ้าผมจะทำเป็นคอนเทนต์บอกว่าคง <laughs> จะเล่นใหญ่มากกว่านี้แต่ว่า ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับคือชีวิตจริง อย่างนั้นเลยครับ ขอบคุณมากครับ